บัตรนะครับ ปั๊บ ครับหนึ่งครั้ง ครับ
ครับ
เพิ่มบัตรกดหนึ่งครับกดหนึ่ง ตามด้วย เบอร์บัตรเบอร์บัตรคือมันจะสามารถใช้ได้100ถึง999 เริ่มจาก100นะครับ
ครับ
ผมเอา100 100ตามด้วยสี่เหลี่ยม ก็100อีกครั้ง จากนั้นตามด้วยรหัสผ่านที่เราจะใช้ สมมติว่าตอนนี้ผมจะใช้ เอาเป็น4 5 6 7กดสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่ครั้งหนึ่ง สี่เหลี่ยม
โอเค
ตามด้วยบัตรที่เราจะใช้ครับ
ศูนย์
โอเคเรียบร้อยแล้วเราออกจากโปรแกรมครับ
กดศูนย์ชาร์จโอเค
ครับ ตอนนี้ผมจะลองใส่รหัส4 5 6 7สี่เหลี่ยม โอเคไปรหัสนี้กับ รหัส4567กับบัตรนี้ใช้ได้ละครับผมครับ
ใช้ได้
นี่ คือเพิ่มบัตรพี่จะใช้กี่บัตรก็ได้แล้วแต่หรือจะใช้แค่อันเดียวก็ได้แต่บัตร
ครับ
master นี่พี่เก็บไว้อย่าให้มันหาย
อย่าให้หายครับ
ครับ
โอเค
ทีนี้ถ้าพี่คิดว่ามันล็อกช้าเกินไป ครับเราจะตั้งหน่วง เราเอาบัตร master ครับ ครับ ครับครั้งหนึ่งครับ กด8ครับนี่แหละ จากนั้น ถ้าบัตร master อีกครั้งหนึ่งครับไฟแดงจะขึ้น2อัน กด6จากนั้นเราจะกดเวลาหน่วง คือหน่วงปิดหน่วงเปิด สมมติว่าผมจะเอา ที่5วิ ผมกด 05อันนี้คือก็05อีกครั้งหนึ่งคือหน่วงปิดกับเปิดต้องกดอันนึงหน่วงปิดอันนึงหน่วงเปิด
ครับ ครับ
ครับกดแล้วเสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วปั๊บเราก็กด
ศูนย์ครับ
0ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผม5วิ